ใครเคยโดนเกรียนใครเคยโดนโกงแวะดูคลิปนี้สักแป๊บใครที่กำลังหา ไอ ดี RoV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเองพี่มีทางเลือกให้สำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อแนะนำเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกม ไอ ดี RoV ปลอดภัยแน่นอนครับไม่มีโกงผู้ติดตามมากกว่า สองแสน คนเริ่มต้นเพียง ไอ ดี ละ สามสิบ บาทเท่านั้นฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เพียบใครที่เบื่อ ไอ ดี ตัวเองอยากขายรีบใช้เงินติดต่อแอดมินต้น ที พี เซเว่น และรับเงินได้ทันที และในที่สุดเม็ดม่วงมันก็มาแล้วนะครับผมสำหรับซูก้าตัวนี้นะครับเพื่อนๆผมจะเอาไว้เน้นเล่นเก็บเม็ดแล้วกันนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมเพิ่งสร้างขึ้นมานะครับผม แล้วเราก็ได้โปรไฟล์เท่ๆแบบนี้นะครับมาดูคะแนนกันหน่อย เจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับตรงนี้ เจ็ดพันหนึ่งร้อย โห ที่หนึ่ง เก้าพัน เลยนะครับ มาเรื่องของการเลือกตัวละครจริงๆถ้าเก็บเม็ดพวกที่เก็บเม็ดนะครับเขาไม่สนใจหรอกว่าจะเจอตัวอะไรนะครับผมเขาก็จะเล่นหมดนะครับอย่างเช่น เกมนี้ผมเลือกมาเป็นซูก้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ต้องเลือกตัวแก้ทางผมมานะครับดูว่าเขาจะเลือกตัวอะไรนะเพราะว่า ฝั่งเราเปิดหมดแล้ว roam นู่นนี่นั่นใช่ไหม mage carry อันนี้เหลือหมดแล้วนะครับเว้นแต่ว่าเราอาจจะไป flex เป็นป่าแต่ว่าใน solo rank นะครับ เขาจะเล่นอันไหนก็เลือกอันนั้นปกติไม่ค่อยแบบเอ้ยมาป่าหรือเปล่า offlane เล่นไม่ค่อยได้นะมาป่าดีกว่าหมีนะครับอ่ะเป็นทาร่า ทาร่า offlane นะครับอาร์อินโรมิงอย่างเงี้ยเราจะตีทาร่ายังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปแนะนำกันในเกมดีกว่านะครับอ่ะเป็นอ้อยฟาร์มนะต้นเกมโหดมาก เป็นคอนเทนต์ที่ ผมจะต้องเจอกับตัวแก้ทางค่อนข้างบ่อยค่อนข้างที่จะบ่อยเลยนะครับอย่างเช่นทาร่าเลเวลสี่ปุ๊บ หวดยังไงก็ไม่ตายนะครับ เราจะทำยังไง ก็ไม่สู้กับเขานะครับแค่นั้นเลย มันก็จะมีแบบต้อๆกันบ้างในเลนนะครับ แต่ที่เหลือเราก็สวยเลย ดอฮ่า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  นันนาฮา อาซาบาเลเฮฮะ แล้วรอเตียวเซียนมาแช่ให้จังหวะนี้ slow อ่าเรียบร้อย เรียบร้อยฮะ
ถือเป็นการ
ตามสุด ไอ้นี่เอา เอ็กซ์ คิว มา เออทาร่าเอา เอ็กซ์ คิว มาครับเช็คเอ่อ Challenger Skill เรียบร้อยแล้ว ระหว่างบวกระหว่างอะไรที่แบบก่อนเริ่มเกมก็ดู Challenger Skill กันบ้างเลยครับบางทีผมก็ไม่ได้ดูก็ลืมดูนะครับบางทีเขา flicker มาเอา Execute มานะครับบางทีก็ตายไม่รู้ตัวด้วย Execute เอา อีตีอ่ามังกรเล็กเนี่ยครับเราได้เลือดคืน เออมังกรเล็กมันตีเราไม่ค่อยเจ็บว่ะมันก็เจ็บอยู่แหละเออแต่มันได้เลือดคืนขึ้นมาแล้วโอ้โหอ้อยอยู่แบบนี้ เรียบร้อยครับตัวที่สองในหนึ่งนาทีครึ่งแบบนี้
Been defeated.
อ่ะอ้อยแจ้งเตือนครับจะเอา Abyssal Dragon
An ally
ถ้าปกติแล้วเขาจะไปแย่งชิง Abyssal Dragon กันก่อนนะครับเพื่อเอา damage เสริมขึ้นมาแล้วเป็นอ้อยป่าด้วยครับผมไปพุ่มนี้ไม่ได้นะต้องรอเวลานิดนึงครับ ผมเลเวลสี่แล้วอ้อยตัดใจเข้าแล้วผมเข้าพร้อม พร้อมอ้อยเลยครับ เรียบร้อยไปสองตัวแล้วเราจะเอาสุดไงเราไม่สนใจด้วยว่าตัวแท้งในจังหวะนี้ <laughs> โดน execute ไปครับเพื่อนจะอมให้แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีครับ มา คลิปตรงนี้ถามถามว่าตีได้ไหมตีได้ครับ อืมก็มาแท็กกับเพื่อนนิดนึงเงินยี่สิบบาทสามสิบบาทก็เงินเหมือนกันนะครับ
An enemy has been defeated.
นี่อ้อยรอเล่นแต่ว่าทาร่าเดินกลับมานี้กด ulti แล้วด้วย กด ulti แล้วด้วยติด cri ไปหนึ่งดอกครับ จับรูนก็ทั้งหมดเป็น cri สิบหกนะครับเลดแอนซิเนตดากอนคอนะครับ ตีเลยเพื่อน curse จะหมดละ
An ally has been
วันนี้ curse จะหมดก็จะมีวินาทีแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ข้างล่างเอ่อข้างบน Challenger Skill อะ
ต่อสู้ของข้าโหดไปอีกขั้นแล้ว
ดูกันไว้นะครับ ปกติผมก็จะขึ้นเป็น Astral Spear ต่อนะก็จะเป็นเจาะเล็กขึ้นมาเพื่อที่เราจะ เป็นเจาะอีกชิ้นหนึ่งมันจะแรงขึ้นนะครับแต่ห้อยไว้ห้อยเล็กไว้ ตาม step เลยทวง ทวงบัลลังก์หมีคืน
ต้องเดินด้วยท้อง
แล้วอ้อมในจังหวะนี้อาโดอินตายลงไปก่อนนะครับ นี่มี flicker ด้วยเหรอ ไม่เป็นไรครับในวันนี้เราลงไปเคลียร์กลางต่อ เดี๋ยวเราเป็น timing ของหมาม่วงครับหมาม่วงเคลียร์ล่างให้เราแล้วจังหวะนี้เราไปเติมเพื่อนดีกว่า ผมคิดว่าหมาม่วงยังไงก็เคลียร์ให้เราอยู่แล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เราไปเล่นเลยครับ เข้าไฮยา ตู
super creep กำลังถูกส่งออกไป
มีฟิกมีฟิกใช้ ปุ๊บอืมจังหวะสุดท้ายใช้หมดเลย flicker ใช้โอมครับจังหวะนี้เราโคตรคุ้ม นี่เป็นไงก็ประมาณนี้ครับหมายถึง
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
หมาม่วงนะ ตัดสินใจให้ดีครับ มีหมาม่วงถ้าเขาเคลียร์ได้ถ้าเขาเคลียร์เลนให้เราได้แล้วเราเลือกที่จะ ไปเติมดีไหมเพราะฝั่งตรงข้ามเลือดประมาณแบบยังไม่เต็มหลอดนะครับ
An enemy has been defeated.
สามารถเข้าได้เรามี flicker มีนู่นมีนี่ก็ตามสบาย ว่าจะเข้าต่อ แล้วอ้อยเราจะเอาสุด
Team has destroyed a tower.
ulti ในจังหวะนี้หุ่นเลือดเหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยครับโหแต่เกือบสวยนะครับอ้อยเข้าสวยละ ได้เจาะเล็กมาแล้วก็บิวเป็นออมนิอาร์มต่อเลยครับ เดี๋ยวไว้ถ้าเจอพวก assassin ใน ในเลนหรือว่า fighter อะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมอาจจะทำเป็น
Destroyed a tower.
ออกพวกสายแท้งหน่อยๆมี damage กึ่งสายสาย tank damage นะครับประมาณนี้ เกมนี้ถามว่าบิวอะไรบิว damage ไปเลยครับเราจะไม่สู้กับทาร่าเราจะสู้กับตัวบางๆล้วงสามนะครับ นาคอส carry mage
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วสัก
ตันสองไป skill หนึ่ง แต่ออยยังตามไปอยู่เราสไลด์ โอเค
Enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ไม่รอดครับ damage ยังถือว่า combo ชุดเดียวยังไม่ตายครับ โอ้ย ulti แล้วออกเลย รอเล่นครับรอ skill อีกที แต่ก็ยังไม่ได้อยู่ดีครับ flick ได้นะ ในจังหวะโหดๆไปเลยครับ
Defeated.
โอเคเพื่อนมีเตือนด้วยจังหวะอ่าไม่เพื่อนมีเตือนว่าให้ออกตัดเลือดถามว่าเราควรออกตัดเลือดไหม บางเกมบางเกมแพนด้าผมก็ออกนะก็จะเป็นแบบมีแค่เจาะอันเดียวอย่างเช่น ตานี้ผมออกสองเจาะถ้าตาไหนที่ผมต้องช่วยเพื่อนออกตัดเลือดอย่างเงี้ย ออกมูลาอันเดียวแล้วผมก็จะไปออกตัดเลือดเลยนะครับผมประมาณนี้ก็ยังไม่มีเกมแบบนั้นให้ดูเกมนี้ก็เอาสาย
ต้องเดินด้วยท้อง
full damage ไปก่อนนะครับ
คำพูดที่อาจรักษาความสงบ
สไลด์ ตาม ulti นั่นแน่โอบ เรียบ ร้อยครับในจังหวะนี้
ของข้าโหดไปอีกขั้นแล้ว
นี่คือข้อดีของที่เขาใช้โอไปก่อนใช้ flicker ไปก่อนนะที่เรากดดันโอไปอ่ะเออที่แบบเราได้ป้อมนะครับ มันก็จะดีแบบนี้ มาเอาอะไรเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
นายขึ้นมาด้านแบบนี้ตรงกลางก็สบายดีครับ ไม่ทันนะเพื่อน มันจะโดนสอยด้วย ไม่ใช่หรอก คือตามตูดไปไม่เห็นว่าเขาหลบพุ่มไหนไงโดนคิกซี่ยกให้ skill หนึ่ง ulti ตายเลยครับ เขาเดินเข้าพุ่มตรงนี้ไปเนี่ยข้างบนนี้นี่นี่ เออเราก็ถามว่า
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
จะดักไหม
ฝากดูแลป้อมด้วย
จะดักได้หรือเปล่า
ฝากดูแลป้อมด้วย
เช็คแล้วนะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เช็คไม่โดนด้วยครับ ก็ไม่หมายอยู่ดี
วันที่ดีคือวันที่สงบ
โอ้เสียดายจัด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
บางทีเราก็อาจจะแบบรอรอจนกว่า เขาจะเดินมาหรือถ้าเขาเช็คไม่โดนแบบเมื่อกี้ไม่เดินมาก็อดนะครับ
พลังแพนด้า
เดี๋ยวเช็คกรอบแป๊บ จะได้ตัดสินใจว่าขึ้นแปดร้อยหกร้อยแปดร้อยหกร้อยทาร่าแปดร้อย
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุข
อารูอิน หกร้อย มูรามาสะเลยครับ เดี๋ยวเราบิวเงินไม่ทัน ถ้าไปออกเป็น ดาบแดงนะครับแต่ว่าก็ล้วงไอ้ตัวพวกนั้นได้เผื่อเผื่อพวกนี้มันยื้อนานนะครับ ตาย
An ally has been defeated.
เรียบร้อยครับ
Onslaught.
อันนี้มี damage เสริมจากไวเล็กแล้วก็ซิปด้วยนะครับทำให้เราปิดปิด damage ไปได้สบายๆ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคคีชนกันสามต่อสามไม่น่ามีอะไร
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จะได้ <laughs> เป็นฟิกติดเป็นฟิกติด
Your tower has been destroyed.
เนี่ยเราต้องมีพลาดกันบ้าง
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
นั่นแน่ รู้ด้วยนะซี่ ตัด ตามสุดแบบไม่ต้องใช้ flicker
อย่ารบกวนเวลาอาหารของแพนด้า
โอ้โหตัวนี้เด้งเลือดค่อนข้างแรงนะครับอาดูอิน เออเราไม่ได้เล่นอาดูอินกันมานานแล้วเดี๋ยวก็เอาไว้มาเล่นอาดูอินกันนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตามด้วยเฟเรทูธเลยครับ อุ้ย
Abyssal Dragon
อุ้ยเชี่ยสองเกาะไม่ขึ้นคือไม่โดนนั่นแหละ
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
ตัวแรกผ่านไปตัวสองตัวสามค่อยๆผ่านไป แม่งก็อยู่พุ่มหน้ากูเลย อยากได้แฮร์เตะ ถอยเลยครับ อันนี้เสียเลือดฟรีอะ ดูสวนดิ ดูผมสวนไปดิ <laughs> เลือดแทบไม่ล้นเลย นี่มีมูลามาสาเลยครับ รู้มีทำไมเหมือนกัน
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
ก็ออกมาต่อเติม damage จากเพื่อนนั่นแหละเออก็ออกไปก็ดีกว่านะครับ มาหรือเปล่า เคลียร์อย่างใจเย็นๆครับแล้วเลือดประมาณนี้ถ้าเสีย เสียทีให้เตะตายเหมือนกันนะครับ
คำพูดมิอาจรักษาความสงบ
เขามี slow จากเฮียวงะแล้วเฮียวกะเฮียวงะ คือพลาดทีเดียวโดนใครโดนไฮเตะใครก็ตายครับ นี่ผมไม่ทราบนะว่าเขาอยู่ตรงไหน
Dark Slayer ยังไม่เกิด
นั่นแน่
พลังแพนด้า
นั่นแน่แล้วมาเยอะซะด้วย เก็บฮิวไปแล้วก็ recovery ขึ้นมาพอดีครับ
An enemy has been defeated.
แต่อ้อยเราโหดมากเลยนะ
ยังไม่เกิด
เดินเกมโหดจัดเลยครับ
ระวัง Dark Slayer
เลนที่เหลือก็ถามว่าเล่นดีไหมเล่นดีกันหมดทุกคนเลยครับเกมนี้
รักษาความสงบสุขไว้ได้
An ally has been defeated.
ประมาณนี้ครับเราสู้ทาร่าไม่ได้ผมก็จะเดินอย่างเงี้ย เดินแม่ไป
การต่อสู้ของข้าโหด
<laughs> สู้ไม่ได้ก็ไม่ต้องสู้
ขั้นแล้ว
โอ้ไม่หน่อยเพื่อน ขอบคุณครับ เออนี่จังหวะนี้เป็นยังไง เอาไปเลยเพื่อนผมให้ <laughs> เพื่อนช่วยเราครับเสีย flicker ด้วย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เล็งตัวที่บางที่สุดนะครับเล็งตัว อ่าเลือดน้อยแบบนี้ มันกด skill สองทัน เสียดายจัดครับแต่ว่าก็ต้อง เสียป้อมบนไป
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
ตอนนี้อนาคตเริ่มจะ split lane แล้วนะครับก็คือแยกดัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ถามว่าเราตัวเราสู้อนาคตได้ไหมสู้ได้นะครับ เงื่อนไขเลยก็คือ อย่า ulti ตอนที่เขากด ulti นะครับ เออ ดักนี้ ไม่เอ้ยถ่ายมันเหตุทันพอดี ว่าจะเสียทิ้งป้อมล่างเลย เขาจะหน้าหน้าแบบว่าเดินตัดกลางแม่น้ำ นะครับเออคิดไปละแต่ว่าไม่ทันจริงอะ ให้คิดให้เร็วกว่านี้
วันที่ดี
ผมต้องดักนาคอสปินละ
คือวันที่สงบสุข
ไม่งั้นมันน่ารำคาญนะเผื่อเขารวย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ่าเริ่มแล้วเห็นนะ ตีป้อมเริ่มทำหน้าที่ของเขาแล้วครับ หนีได้ไม่ไม่ไปเอาไม่เอาเอาแอลขวาไม่ตายโดนคิกซี่ดัก
พลังแพนด้า กองทัพ
สวยเพื่อน
ต้องเดินด้วย
เลือดเหลือน้อยแล้ว
ไม่เกยเชี่ยบีเพชรม่วง <laughs> เขินว่า กด skill พลาดทีก็แบบ
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
เหงาเลยอะ ยังไงก็ตายอะเมื่อกี้มีดาบแดงมีมุรามาสะไอ้เม่งเอ้ยหงุดหงิดปะ
แตกต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
โอเคผมทำเลนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านบนนี่สิบห้าทีปุ๊บเลนเราดีกว่ามีไฮเตะแยกขึ้นไปด้านบนคนหนึ่งแล้วจังหวะนี้ โอ้โหติดเปอร์เซ็นต์เลดี้โก ขอบคุณครับโอ้โหซิปนี่ สามทีแล้วนะเพื่อนผมให้จุบตูด <laughs> มาดูการเอากอสเยอร์ก่อนครับแต่ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะสบายๆแล้วนาคอสตายไปพันนิดที่มาแย่งก็
วันที่ดี คือวันที่สงบสุข
ค่อนข้างยากครับวิ ปากกูกับพระซวยค่อนข้างยาก
ของข้าโหดไปอีกขั้นแล้ว
ถอย
พูดอย่างนี้ไม่พลิกตลอด แล้วจะติดคืออะไรขนาดแล้วลำแล้วเรา แค่อย่างสวยครับสตัน ให้ยาเตะที่ ปล่อยเพื่อนให้ฆ่าไปเลย
กำลังไป
ตรงนี้เหลือคลิกซี่แล้วเลนกลางแบบนี้ครับ จบได้จบครับ
การเอาชีวิตนั้นง่าย
นี่ไงยำปลาจอม เฮ้ยยับทีเผลอ เฮ้ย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  เกินไปเปล่าเปล่า เกินไปเปล่า โดนอะไรโดนอะไรวะ <laughs> ครั้งที่สี่ขอบคุณครับซิ จบได้โอ้จบได้ครับแค่เตะสามวิไม่ทัน โอเคประมาณนี้แล้วกันตัวนี้ผมก็จะเป็นคอนเทนต์เก็บเม็ดแล้วกันนะครับผมตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นที่เพื่อนขอเข้ามาก็ ไอ ดี หลักมันจะมีพวก skin นู่นนี่นั่นนะครับไปทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูตัวนี้ก็ เน้นเก็บเม็ดอาจจะไม่ได้ลงบ่อยนะครับแต่ก็ไปแอบเล่นคนเดียวหลัง stream แล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆครับสำหรับตัวเก็บเม็ดนู่นนี่นั่นสำหรับซีซั่นนี้เป็นของซูก้าไปก่อนนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้แพนด้าตัวนี้ด้วยนะครับผมก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม